อันนี้ยังไม่หยุด
สีเขียวยังไม่หยุดเลยสีเขียวนี่แรงจริงนะ
อันนี้ยังไม่หยุดเลยสีฟ้ายังแรง
อันนี้เดี๋ยวให้ ให้น้องกันเขากินไมโลนักเก็ตน้องกันบอกไม่เคยกินอ่ะกันกิน
อ๋อเคยกินแล้ววันนี้
อ่ะลองกินแล้วบอกว่าอันไหนอร่อยกว่ากันเอาจริงๆนะอย่าโกหกนะ
อุ้ยมันบ้า
<laughs> แมงสาบมาวงแตกเลย และนี่ก็คือขนมกับของเล่นที่เราซื้อมาที่ตลาดสลานยามเย็นครับงานของดีบ้านโป่งหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปีของดีเมืองคนงามนี่ ของเล่นก็จะมีสามชิ้นครับนี่
แกะก่อนของเล่นก่อน
อ่าอ่ะอ่ะแกะของเล่นเล่นก่อนอ่าอ่าขนมค่อย ค่อยแกะ
อุ้ยตัวอะไร
อันนี้เหมือนสกุชชี่
มันมีโฟมข้างใน
ไหนขอดูหน้าหน่อยให้ป้าดูหน้าหน่อย
โอ้ วิ คืออะไรอ่ะ
ว่าตัวอะไร
มันเป็นน้ำหรือเปล่า
ปลาหมึก
ปลาหมึกเหรออุ้ย
มันมีโฟมข้างในมันมีโฟมข้างใน
ไหนครับ อ๋อเม็ดโฟมเหรอ
โฟมก้อนอะคล้ายๆโฟมโกนหนวดอะ
เหมือนเนื้อโฟม
อุ้ยระวังแตกเสียว
อ๋อ แตก
เพื่อน
แตกถ้าแตกนี่กระเด็นใส่หน้านะ
ที่โรง ที่โรงเรียนเพื่อนเคยเอาไปนะทำแตก
จริงเหรอหูเละเทะเลยเอาเอาบีบแต่พอประมาณพอ ไหนลองบีบให้มันปูดตรงตา
หัว
ของเล่นนี่มี pop it แล้วก็อันนี้อะไรไม่รู้
ทาบะสกุชชี่หรือเปล่า
นิ่มๆแล้วก็ขนมมีอันเนี้ย เป็นเยลลี่ยาวๆนี่เป็นทองคำแท่งนะครับช่วงนี้ทองกำลังขึ้นเราก็ซื้อทองเก็บไว้นะครับ อันนี้เป็นไมโลเคียว
แต่อันนี้ชอบนะ
นี่ขนมช็อกโกแลตช้างน้อย นี่อันนี้ ได้มาจากไหนครับแม่บี
เอฟ ซี ให้ครับ
ตอนไหนนะ
ตอนที่ไปงานบวชพระเติ้ล
อ๋อตอนกลางคืนใช่ป่ะงานกลางคืนนะป่าไม่ได้ถ่ายอ่ะมาแกะอันไหนต่อแกะเลย
ใช่
คล้ายๆกับ feel อะไรรู้ป่ะ เหมือนแบบ เราเอาของเอาทรายใส่แล้วก็ยอด พลาสติกเหนียวเออ เหลวๆอะแล้วก็เคลือบมันอะอืม ข้างในมีของ
เขาเรียก แก้วทรายเลยอะแต่อันนี้มันเป็นแบบ
แก้วทราย อ้าว
นุ่ม
บีมแกะอะไรออกมา
ๆดึงออกได้
เหรอ
นี่ไงติดอยู่นอก
ไหน
เนี่ย
อ๋อมันมีติดประดับสวยงามไว้
คล้ายๆอันนี้ป้าที่เราวิ่งไปงานวัดต้นตูมไอ้นั่นอะ
เนี่ย
เออ
อยู่ไหนอะ
ก็ว่าบีมดึงอะไรออกมา
นี่นุ่มๆเหนียวเหนียวไง
ไอ้แก้วที่เราวิ่งไปงานวัดดอนตูม
นิ่ม
ใช่
อันนั้นอะที่เจอหยก
ก็จับปั๊บปั๊บ
ๆเออ ต้องถามแม่
อยู่ข้างหลัง
นี่
มัน
ชิ้นเล็ก
แล้วเด็กคงเล่นอย่างนี้แหละ
ๆเอออาจจะใช้อาจจะใช่
แล้วก็ไปดูด ประดับตกแต่ง
อ่าแล้วก็ไปติดใหม่นะ
ใช่
<laughs> มีไหมอันนี้มีไหม มีมีมีชิ้นเล็กๆป่ะ
นี่ก็เราก็ไปติดนี่
มันเหมือนกับอันนี้
อ่าที่ป๋าจะพูดนี่แหละนี่บีมบีมไปหยิบมาให้ดูแล้วนี่ครับ เป็นแก้วแล้วก็ใส่ทรายเข้าไปแล้วเขาก็หยอดเนี่ยนิ่มเหมือนกันเลยเออ
ซิลิโคนนิ่มๆนี่ไง
พอบีมทำเสร็จอ่ะเขาก็เอาไปหยอดน้ำเนี่ย ลงไปมันก็จับตัวเป็นก้อนเลยแบบนี้เลย
ใช่ปิดล็อกไว้ไม่ให้ออกมาไง
ใช่ใช่เขาต้มร้อนๆก้อนด้วยนะป๋าเห็นอะเนี่ย นิ่มเหมือนกันเลยป๋าไม่รู้เขาเรียกว่าอะไร ซิลิโคนอะเออ เหมือนกันเลยอะ
เนี่ยคือแบบเดียวกันแหละ
ใช่ คือความนิ่มมันเหมือนกันเลยอะเนาะ
ใช่เขาใส่ของไปก่อนแล้วก็เทลงไป
เออ
แล้วก็แกะออกมาเป็นบล็อกเนี้ย
เออ เนี่ยดูดิทรายที่บีมไปเรียงเป็นสีสี ทรายกับหิน เสร็จก็เททับ อืม
อืม
เพลินไหมเพลินไหม
อืม
ไหนขอดูหน่อยนี่ อืม โอ้ก็มีโอกาสที่แตกได้นะเนี่ย ฮะ
แตกได้ถ้าบีบแรง
อืม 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 ดวงจันทร์ดวงจันทร์ นี่เอาปลาหมึกทับได้ไหม เอาปลาหมึกเก็บ ไม่ค่อยติดไม่เหนียวเหนียวไม่พอ
ๆใช่อันนี้จะเหนียวกว่า
มา Pop It ดีกว่า แกะ Pop It เลยครับแม่บี ที่บ้านก็มีนะ ไปยืนบีบของเขา แล้วก็ดึงออกมาไม่รู้ว่าตั้งใจหรือว่าอุบัติเหตุ
ไม่ไม่ไม่น้องนี่มันยืนบีบอยู่แล้วอยู่ดีๆมันไม่อะ
ยืนบีบอยู่แต่มาเองงงไหม
ก็คือแบบ
แม็กรุดอะจากแผง
Pop It Pop It แต่ก่อนเนี่ยฮิตกันมาก คือแบบว่าสำหรับคนว่างอะไม่มีอะไรทำอะบีบไปบีบมา อ่ะ อ่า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  นะกับ คุณทำอะไร
ทำอะไรไม่ใช่อะ
มันต้องกอด Pop It แอปเปิล
เห็น
ไม่ดังแล้วอ่ะ
ดังเฉพาะฝั่งนู้น
เหรอ ไหนขออีกรอบเอาดังๆเอาฟังดังๆ
เห็นคนเขาเอา Pop It ที่สะอาดแล้วเอาช่องเนี้ย ไป
ใส่น้ำแข็งเหรอใส่น้ำ
ใส่ ใส่พวกช็อกโกแลตเอ่อออกมาเป็นพิมพ์ช็อกโกแลตอะ
อืมอ๋อดังฝั่งนี้ เดี๋ยวให้เล่นถึงเช้าเลยเล่นไปเรื่อยไม่ต้องนอน อีกรอบอีกรอบหนึ่งดังอีกรอบหนึ่ง เพลินไหมเพลินไหม
เป็น
มาหมดแล้วครับของเล่นเรามากินขนมกันดีกว่า
กินอันนี้
กินอะไรก่อนต้องถามบีม
เอาวะ
เอา
ไม่อยากกิน
อ่ะมาแกะ
ผ้าสีหมด
ลูกอมโกโก้ สองกล่องก็รสเดียวกันละมั้ง
ใช่
เหมือนกันแหละตั้งกันแค่สีนะ
แค่สี่กล่อง
แกะ
มันจะเป็นถุงใสๆ
มีกี่ถุงครับ
ถุงเดียว
ฮะกล่องเบอร์เริ่มมีถุงเดียว ฉีกดิฉีกดิ ระวังรุ่นด้วยนะระวังหก เทเทใส่มือก่อนได้เห็น วิเม็ดกาแฟ
เป็นมะขาม
ปะ
วิเดี๋ยวก่อนบีม บีมเทออกมาก่อนเดี๋ยวป๋าพูดให้ฟัง
ขี้หนูแกดบี้
ใช่ขี้แมงสาบ
ใช่ ข้าวขายเลยอะ อึแมงสาบอะ
ปกติน้อง
เหมือนมาก
ปกติน้องบีมไม่อมนะน้องบีมเคี้ยว
เหมือนมาก อ่ะแม่กินดิแม่อยากกิน
ปกติน้องบีมไม่อมน้องบีมเคี้ยวไปเลย
ใช่เขาว่าต้องเคี้ยว
อืม
ยังอร่อยเหมือนเดิมไหม
มันจะแบบ
แล้วอย่าไปลูกอมโกโก้
กินใหญ่กินใหญ่เพลินเพลินเพลิน มาครับ ชิ้นต่อไปกินอะไรกันดีครับ อ่ะไมโลคิ้วมา
จำได้แหละตอนนั้น อุ๊ยแมลงสาบ
<laughs> อะไร
มันแตก
ถ่ายที่ร้าน
แมลงสาบมาก
ถ่ายที่ร้านมือถืออะแมงสาบ ไข่กรีดบีมาแหละ อนุบาลหนึ่งอะ
ตอนแรกตอน
กำลัง กำลังนั่งเล่นมันเพลินเลย
ตอนเล่นสปินเนอร์กับพี่กันอยู่อะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแปะตอนท้ายไว้ให้คลิปวิดีโอเดี๋ยวแปะไว้ตอนท้าย เล่นสปินเนอร์
แมงสาบ
ไม่รู้คิว โอ
แม่ก็ช้อบกินนะ
แต่ก่อนตอนบีมอนุบาลนี้ฮิตกันมากครับไมโลคิว
อม ต้องตามหา
ใช่ใช่ แล้วก็มีไมโลนักเก็ตอีกนะ
เมโลนักเก็ตหาง่ายเซเว่นก็มี
อืม บีมแกะแกะ ก็คิดดูดิฮิตมากอ่ะคนเอามาขายกันเต็มเลยอ่ะ
ใช่
ไหนสีเป็นไหนเอ้าแม่กินด้วยเหรอ
เนี่ย
อ่ะให้แม่อ่ะแม่กินก่อนนะ กินไมโลไหม นะ
อร่อย
อร่อย
เมื่อกินผงไม่รู้อะตอนเด็กๆอะไปกัดผงอะ <laughs> จะเยอะแล้วกิน
ชอบใช่ชอบกินมากเลยอะ ไมโลไหมครับ รสชาติไมโลเลยเหรอ
ที่โรงเรียนน่ะหนึ่งครั้งมั้งไม่รู้อะไร
อุ้ยแม่เคี้ยวไปแล้วเหรอ
เขา เขาจะเอารถไมโลมาโรงเรียนแล้วก็กดน้ำนมนมไมโลให้
เขียวด้วย
อร่อยมากไมโลโรงเรียนอร่อยมาก
นักเรียน ใช่
นมไม่ลงไง
อืม
วันธรรมดาไม่มี
มา ทองคำแท่งครับ หนักห้าบาท
แม่จะเอาไปใส่กล้องไว้เป็นทองคำแท่ง
อ่างั้นงั้นเอามากินชิ้นหนึ่ง เดี๋ยวค่อยไปแม่บีซื้อมาห้องขวัญให้เด็กๆ อ่าแกะทองสิ วิ เอาไปขายด้วยมั้ง อืมมาแล้วช็อกโกแลต วิมีตาหัวเส้งหงเปล่าเนี่ย ฮะช็อกโกแลตอะ
ไม่มี
อ่ะกินได้ครับกินได้ อร่อยไหม
อร่อย
รวยแล้ว
โอ
โห
้
สองแท่งเต็มเลย
นี่ไปทำล่นบนถนนดิคนผ่านไปผ่านมาเลยว่าทองจริงอะ
เนี่ยดูดิเหมือนเลยอะ
อืม
ทั้งทองแท่ง
เอาอะไรครับอะไรครับ
มาม่า เยลลี่
ลิ้นยาวลิ้นยาวลิ้นยาว ฟืบอุ้ยมีเกล็ดน้ำตาลด้วย
นี่มันองุ่นหรือแอปเปิ้ลเขียว
โอ้ ลิ้นยาวไปแล้วครับ ลิ้นยาวอืม อืม เป็นไงครับรสชาติรสอะไรครับรสอะไรครับ
แอปเปิ้ล
แอปเปิ้ลเหรออ้าวแล้วบีมบอกรสองุ่น ก็ซองสีม่วงอ่ะ
เนี่ยแต่ไม่กินแล้วเหมือน
รสองุ่นเขาเขียนรสองุ่น
อ๋อองุ่นเคียวโฮ
อ่า
เช่นเหมือนองุ่นเคียวโฮ
แม่นี่มั่วนะบีมนะ
อืม
อ๋อเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้กินแค่นี้เก็บไว้
เปรี้ยวด้วย
จริงเหรอเปรี้ยวป่ะบีม
มันหวานเปรี้ยว
ไม่ อันนี้มันไม่ชอบอร่อย
อืม มา ชิ้นสุดท้ายยำยำช้างน้อยเป็นเป็น อืม
แกะมาแล้วใส่ไม่ได้ครับต้องวางไว้
ใส่ผงก่อนใส่ผง อ่า อืม โอ้โหน้ำลายไหลน้ำลายไหล อือหือกรอบกรอบกรอบ
กินกินมาม่าแม่ก็จะกินเยลลี่
ลืมอันนี้เลย อ่าแม่ชิมสักลูกสิลืมอันนี้เลยไปหลบอยู่ไก่
น่ากินอ่ะ
เราต้องเสียบลูกชิ้นก่อนแม่บี อ่า ใช่ใช่ใช่เนี่ยเสียบก่อนเสียบก่อนเสียบลูกชิ้นก่อน เสียบเสียบอ่า นาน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  อืมน่าจะหอมหวานอร่อยน่าดูเลย มีเด็กอยากกินนะ
จำได้เลยอัน
แตกเปล่าแตกเปล่า
อ่ะ อันนี้ชอบกินเพราะมันอยู่บนเค้ก
อืม ระวังรุ่น
นี่
ชิมสิ
อืม
สีฟ้ามันไม่กินกินไม่เป็น
อืม ดี
อร่อยอร่อย สีฟ้าเขาไม่กิน
ตึง
สีฟ้าเขาไม่กิน
ใช่ปะ
วิ
อืม อร่อยเหมือนกัน
รสชาติเหมือนกันต่างกันแค่สีทั้งนั้นอะ
เอามา
เป็นไงรสอะไรรสชาติอะไร
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ใช่ป่ะอืมลูกชิ้นลูกชิ้นลูกชิ้น
ชิง
บีมกินหมดไปแล้วเยลลี่ในอาปากโอ้โห โอเคก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย